สวัสดีค่ะทุกคนเรามาถึงการอ่านชื่อของสารประเภทสุดท้ายกันแล้วนะคะก็คือสารประเภท เอไมด์นั่นเอง ซึ่งเอไมด์จะมีหมู่ฟังก์ชันก็คือ C double bond O NH2 นะคะ โดยเวลาเราอ่านชื่อนะคะ เราจะ ขั้นตอนที่ 1 คือหา โซ่หลัก นะคะ ที่มีคาร์บอนมากสุด เนาะ 2เราจะให้ C double bond O เป็นตำแหน่งที่ 1 แบบในการอ่านของสารประเภทเอไมด์ ก็คือเราจะอ่านจำนวนคาร์บอนนะคะ เริ่มจากเขียนจำนวนคาร์บอน ตามด้วย AN นะคะ ตามด้วย AN แล้วลงท้ายต่อไปด้วยคำว่า เอไมด์นะคะ อย่างอันนี้ โซ่หลักของเราอยู่ตรงนี้1ลากจาก C double bond O ไปให้ไกลที่สุด ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่ 1 2 3 4 5 มี 5 คาร์บอน 5 ใช้คำว่าเพน เติมด้วย AN จากนั้นเติมด้วย เอไมด์ ดังนั้นอ่านเป็นเพนทานาไมด์นะคะ ต่อไปอันนี้ก็เป็นโซ่ตรง ลากจาก C double bond O ไปให้ไกลที่สุด ตรงนี้ 1 2 3 3 คาร์บอน 3 อ่านว่าโพร เติมด้วย AN เติมด้วย เอไมด์ กลายเป็นโพพานาไมด์ ต่อไปอันนี้ โซ่หลักของเราจะอยู่ยังไงเอ่ย เริ่มลากจาก C double bond O ไปให้ไกลที่สุด อาจจะเป็นเส้นทางนี้ หรือเส้นทางด้านบน ต้องเป็นเส้นทางด้านบน เป็นเพราะอะไรคะ เพราะมีหมู่แทนที่มากกว่านะคะ เพราะ2เส้นทางนี้และ เส้นทางนี้เนี่ยมีจำนวนคาร์บอนเท่ากันนะคะ กำหนดตำแหน่งที่ 1 ที่ C double bond O ข้อนี้จึงได้ว่า 3 เอทิล 4 เมทิล โซ่หลักมี 5 คาร์บอน 5 ใช้คำว่าเพนเติม AN เติม เอไมด์นะคะ ก็อ่านเป็น 3 เอทิล 4 เมทิล เพนทานาไมด์ ต่อไป ข้อต่อไปนะคะ ข้อนี้ เริ่มลากจาก C double bond O ไปให้ไกลที่สุด กำหนดตำแหน่งที่ 1 ที่ C double bond O ข้อนี้จึงอ่านได้เป็นอะไรเอ่ย ตรงนี้หมู่แทนที่เป็นเมทิลหมดเลยใช่ไหมคะ เราจึงอ่านได้ว่า 2 3 4 5 มี 4 หมู่ใช้คำว่าเตตระ เมทิล โซ่หลักมี 6 คาร์บอนเป็นเฮกเซนเติมเอไมด์อ่านเป็นเฮกซานาไมด์ นะคะ ต่อไปข้อ นะคะเฮกซานาไมด์มีคาร์บอนทั้งหมดกี่ตัว 6 ตัวใช่ไหมคะ 1 2 3 4 5 6 นะคะ1 2 3 4 5 6ตำแหน่งที่3มีเอทิล1 2แบบนี้ ตัวสุดท้ายค่ะ2 5ไดเมทิล4โพพิลนอน นอนนา นอน นานาไมนะคะมี9คาร์บอนเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 8และ9ตำแหน่งที่2และ5มีเมทิล2 5มีเมทิลตำแหน่งที่4มีโพพิล1 2 3แบบนี้ เรียบร้อยแล้วนะคะจบการแล้วนะคะสำหรับการอ่านชื่อของสารประเภทเอไมด์ก็ทบทวนครบทั้ง12หมู่ฟังก์ชันแล้วนะคะสำหรับการอ่านชื่อก็อย่าลืม ทบทวนด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ